มีเพื่อนเปล่า
ไม่มีครับ
มันอยู่ไหน
ในแก๊งอ่ะแก๊งอ่ะ
อะไรนะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อดีเค
ขอดูบัตรหน่อยขอดูบัตรหน่อย
ผมดูละเรียบร้อยชัดเจน
ขอดูไม่ไม่ขอดูบัตรหน่อย
ไปเอาเลยจัด
มีอะไรอ่ะ
ไป มึงอยากได้กูนะใช่ไหมมา อยากเจอพวกกูนะ
ไทเทเนียมก็เยอะ
รถใครอ่ะรถฉลามเหรอ
รถไซมอนให้ฮัลโหล มีอะไรสภา อะไรนะ จะเอามาเลยเหรอ
ห้าพยัคฆ์เหรอ
เออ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 โอเคโอเค
เจอห้าพยัคฆ์เหรอ
ใช่ใช่เจอห้าพยัคฆ์ที่สภา
ไปไปไป
เอาปะล่ะ
พาไปเคลียร์หัวหน่อย
เอาต้องรีบไปหรือเปล่าเดี๋ยวมันตอมอหนีนะ
ไม่ไม่ไม่ กดแก้วเดียวกูจะหัวจะแตก น่าจะมาขึ้นคนว่ะว่า
อืม
นิดนึง
ที่เมนู
พี่จอ
จตุจักรจตุจักร
มาข้างไหนมาข้างไหน
ไม่เกี่ยวครับ
อะไรนะ
ทำไมถึงใช้ปุ๊กปี
ชื่ออะไร
ชื่อดีเค
อย่าเพิ่ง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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีเพื่อนเปล่า
ไม่มีครับ
มันอยู่ไหน
ในแก๊งอ่ะแก๊งอ่ะ
อะไรนะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อดีเค
ดูบัตรประชาชนหน่อย
ขอดูบัตรหน่อย
ผมดูละเรียบร้อย
ขอดูไม่ไม่ขอดูบัตรหน่อย
ชัดเจน
ไปเอาเลยจัด
มีอะไรอ่ะ
ไป มึงอยากได้กูนะใช่ไหมมา อยากเจอพวกกูนะ
ไทเกอร์รู้ปะไอ้เฮียแม่งเอาแบบปุกปิกมาแบบว่าทำทรงแบบประชาชนใหม่มาขึ้นคนอ่ะ
ไปถ่ายรูปส่งสภาเฮีย
กูเลยอย่างฮา
กูแทงนะ
ชื่อดูมันแล้วใช่ป่ะชื่อ ดี เค อะไรอ่ะ
ดี เค โมโม
ถ่ายรูปส่งสภาเลย
อันนี้มันสมาชิกใหม่เนี่ย
มันขึ้นอีกคนแล้ว
ให้มันมาเหอะไอ้เหี้ย
กี่คนกูก็ได้นั่นแหละมาเหอะ
กูใส่ได้หมดแค่นั้นเลย
กูรออยู่นานละบอกให้กูมาเปิดน่ะ
ไม่ถ่ายถ่ายให้สภา
ถ่ายส่งสภาไป
ส่งไปที่ปรึกษายังอ่ะมีปะที่ปรึกษา
มีใครมีเบอร์สภาปะ
ปรึกษามีมีครับ
ไปส่งไป
ใหญ่ ทำทรงเนี้ย
เออ ให้กูรออยู่ตั้งสองสามวันไอ้เหี้ย
ส่งหนีแอบขึ้นนะ
เออเฮียเอาปุกปิกไปด้วยนะเอาปุกปิกไปขึ้นคน
สาม สองสามห้าสี่ครับ
ไปขึ้นวันนี้เหรอ
นี่อันนี้
เมื่อกี้เลย
เออให้มันขึ้นเถอะให้มันยี่สิบห้าสล็อต
ขับปุกปิกมาสอง
กูขอเต็มเต็มแค่นั้นละกูขอยี่สิบห้าเลย
เอ้ยอย่าไปบังเยอะ
พอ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 
อ๋อพอช่างมันช่างมัน
ถ่ายถ่ายถ่ายให้สภาเอาเป็นเรื่อง
ถ่ายยัง แล้วเมื่อกี้ถ่ายแบบ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ถ่ายแบบประชาชนยัง
ผมเห็นแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ถ่ายแบบประชาชนก็จะ
อันนี้ไปทำตามที่เราก่อนไหม
หืม
ไปไหนก่อนอ่ะ
โลกลาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าสภายังไม่เรียกอ่ะจะไปจะไปนู่นก่อนไหมเรเบลอ่ะ
เจอแลนก่อนเจอแลนก่อน
อ่าเจอแลน